기숙사, 기숙사.
หอพัก หอพัก
방, 방.
ห้อง ห้อง
복도, 복도.
ทางเดินในตึก ทางเดินในตึก
계단, 계단.
บันได บันได
출입문, 출입문.
ประตูเข้าออก ประตูเข้าออก
세탁실, 세탁실.
ห้องซักรีด ห้องซักรีด
샤워실, 샤워실.
ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ
룸메이트, 룸메이트.
รูมเมท รูมเมท
관리인, 관리인.
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่
냉난방기, 냉난방기.
เครื่องปรับอากาศและฮีตเตอร์ เครื่องปรับอากาศและฮีตเตอร์
냉방, 냉방.
การทำให้ห้องเย็น การทำให้ห้องเย็น
에어컨, 에어컨.
เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ
선풍기, 선풍기.
พัดลม พัดลม
난방, 난방.
การทำให้ห้องอุ่น การทำให้ห้องอุ่น
전기난로, 전기난로.
ฮีตเตอร์ไฟฟ้า ฮีตเตอร์ไฟฟ้า
전기장판, 전기장판.
เสื่อไฟฟ้า เสื่อไฟฟ้า
스위치를 켜다, 스위치를 켜다.
เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์
스위치를 끄다, 스위치를 끄다.
ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์
플러그를 꽂다. 플러그를 꽂다.
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก
플러그를 뽑다. 플러그를 뽑다.
ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก